วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ออกแบบอาคารเรียนพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างอาคารต้นแบบต้านแรงแผ่นดินไหวแห่งแรกของประเทศไทยสำหรับโรงเรียนพระราชทานในจังหวัดเชียงราย ศาสตราจารย์สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระกรุณาธิคุณพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ทดแทนอาคารเรียนหลังเดิมที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายจนไม่สามารถใช้ในการเรียนการสอนได้ โดยอาคารเรียนที่ได้รับความเสียหายและได้รับพระราชทานอาคารเรียนใหม่ทั้งสี่โรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนแม่ลาววิทยาคมโรงเรียนโป่งแพร่วิทยาโรงเรียนพานพิทยาคมและโรงเรียนธารทองวิทยาซึ่งทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจะออกแบบเสร็จในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจะเริ่มก่อสร้างต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
พระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับที่สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้วสทนะครับออกแบบและไปดูการก่อสร้างโรงเรียนสำคัญสี่แห่งนะครับที่อำเภอพานแม่ลาวนะครับโป่งแพร่วิทยานะครับทางวิทยาถึงสี่แห่งและวสทเองนะครับกำลังดำเนินการออกแบบโรงเรียนใหม่ทั้งสี่โรงเรียนนะครับให้สามารถป้องกันแผ่นดินไหวในอนาคตและจะดูแลการก่อสร้างให้เรียบร้อยนะครับให้เสร็จทันเมษาหน้าครับ
แต่ตอนนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
ด้านรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยระบุว่าการออกแบบอาคารครั้งนี้จะมีการใช้เทคโนโลยีในการก่อสร้างโรงเรียนเพื่อเป็นต้นแบบอาคารเรียนต้านแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งอาคารจะต้องมีความมั่นคงแข็งแรงอาคารไม่เปลี่ยนตำแหน่งมากหรือก่อให้เกิดอันตรายที่รุนแรงจากแผ่นดินไหวและต้องสามารถสลายพลังงานจากแผ่นดินไหวได้อาทิระบบโครงแกงแนงเยื้องศูนย์ โครงสร้างเหล็กที่ออกแบบให้รับแรงแผ่นดินไหวโดยเฉพาะในอาคารโครงสร้างเหล็กที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยให้เป็นไปตามมาตรฐานของประเทศที่ตั้งอยู่ในเขตแผ่นดินไหวรุนแรงมากพร้อมทั้งจะต้องมีกำแพงรับแรงเฉือนที่เป็นระบบกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กที่อยู่ในตำแหน่งสมมาตรของผังอาคารรับแรงแผ่นดินไหวแทนเสาโดยในส่วนของภาคเหนือจะถูกออกแบบเพื่อรองรับการสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวร้อยละหกสิบของน้ำหนักตามแนวดิ่ง
ในลักษณะของโครงสร้างอาคารนะครับต่างๆได้
<laughs>